10 มิถุนา 2563 ครับ เราอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับโดยท่านนายกจตุรงค์ชื่นตา วันนี้เรามาดูการขุดธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ปริมาณน้ำนะครับที่ไหลลงจุดนี้นะครับ ปีหนึ่งก็อยู่บนพื้นที่ 2 ตารางกิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็ จะมีน้ำลงนะครับณจุดนี้ครับปีหนึ่งประมาณ 300,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ บ่อนี้นะครับผอ.กองช่างอบต.หนองหมีครับท่านสุเวชนินแสง บอกว่า ตั้งชื่อบ่อว่าบ่อที่ขุดธนาคารน้ำใต้ดินครับ ยากที่สุดในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าหินเรานะครับเป็นหินสีเขียว ไม่ใช่น้ำเป็นสีเขียวมรกตนะครับหินเป็นสีเขียวมรกตนะครับ วันนี้เราเดินมาดูนะครับเห็นรถแมคโครทำงานแล้วนะครับ เอาบ่อนี้นะครับ จะ เป็นบ่อที่อยู่ กึ่งกลางนะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมี อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับอยู่เฟสที่ 3ทำบ่อนี้เสร็จครับ น้ำนะครับจะเพิ่มนะครับไหลเข้าบ้านหนองแคนนะครับ เพราะว่าบ่อนี้อยู่ทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับของบ้านหนองแคน ดังนั้นนะครับ ฉายาบ่อนี้นะครับถ้าเกิด ท่านที่ดำเนินการธนาคารน้ำใต้ดินนะครับที่ไหนนะครับ ให้ระลึกถึงเราว่า บ่อธนาคารน้ำใต้ดินองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับ เป็นบ่อที่ขุดยากที่สุดในประเทศไทยนะครับบ่อนี้ครับ ซึ่งดำเนินการนะครับได้ประมาณสัก 3-4 วันนะครับ ยังไม่เสร็จง่ายๆครับเพราะว่ามันขุดยากนะครับ ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้ครับเราได้รับจากท่านอาจารย์ชาตรีครับศรีวิชาถา ท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับแล้วก็ สำหรับงบประมาณนะครับเป็นเงินงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับท่านประยูรรัตนเสนีนะครับที่ มอบนะครับเงินนะครับในการดำเนินการในบ่อนี้ครับบ่อนี้รับงบประมาณมา 640,000 ครับ 640,000 บาท นี่คือธนาคารน้ำใต้ดินครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรบ่อที่ขุดยากที่สุดในประเทศไทย